ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ ปลาเสื่อมครับ ครับสวัสดีตอนคืนครับพี่น้องมื้อนี้มายามเบ็ดครับนี่โอ้ เหยื่อพอยามหมดดอกพี่น้องร้อนคักพี่น้อง บ่ทันเห็นพอตู้เลยครับนะ ปลาหยังพี่น้อง โอ้ปลาดุกหน่อยครับนะ นี่แล้วครับตัวนึงนี่ ปลาดุกปลาดุก โอ้คือดินคักดินเนี่ย เหลืองหุยเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวเล็กแหกมันครับพี่น้อง โอ้หล่อนเหยื่อครับพี่น้อง หล่อนซ้ำปิดทิมครับผม ใส่ปลาเสื่อมหน่อยครับเรียนเหยื่อก่อน นี่ครับกำลังเห็นถือครับนี่พี่น้อง ปลาเสื่อมครับนี่ โอ้ นี่ครับผม ตัวที่สองครับนี่ กำลังเห็นถืออีกครับพี่น้อง ตัวนี้ปลาเสื่อมครับ เป็นปลาเสื่อมหน่อยครับ ถืออีกแล้วพี่น้อง โอ้ตัวบักใหญ่เลยครับเนาะปลาเสื่อมครับ นี่ครับ ใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ปลารุ่นนี้คืออยู่พี่น้อง โอ้งามเลยพี่น้องปลาตัวนี้ วันนี้ผมเอาคุมาใส่ครับพี่น้องใส่น้ำพร้อมครับนี่ เพราะว่านี่ผมจะเอาไปปล่อยครับผมครับหลังนี้ก็ถืออีกครับพี่น้อง ปลาเสื่อมครับนี่ ตัวบ่ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้หลุดพอดีพี่น้อง เดี๋ยวนี้แล้วครับ มันกินมินครับพี่น้อง ใส่คุเลยครับ นี่ครับหลังนี้แหละครับเห็นดินอยู่ครับ นี่ ครับ นี่ครับปลาเสื่อมน้อยครับพี่น้อง คอหน่อยครับเต้นลงหมดครับ เออหล่อนเหยื่อหมดครับ ดินก็โลมโลมพี่น้อง หลังนี้ถือปลาเสื่อมครับนี่ ดินไวๆอยู่นี่ครับ นี่ครับ ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ ปลาเสื่อมครับ นี่ครับ ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ เกาะกระเดือเลยครับนี่ หลังนี้สงสัยถือพี่น้อง เสื่อมน้อยครับนี่ โอ้ถืออีกแล้วพี่น้องหลังนี่ ตัวใหญ่อยู่ครับนี่ อืมอืมอืม ปลาเสื่อมครับนี่ ครับงามๆเลยครับนี่ ถืออีกแล้วพี่น้อง ปลาเสื่อมอีกแล้วครับ อือ ปลาเสื่อมหน่อยครับ โอ้ลำพี่น้องหลังนี่ ปลาเสื่อมคือเก่าครับนี่ อู้ นี่ครับ หมานอยู่พี่น้อง ครับเบ็ดก็หมดแล้วครับพี่น้องย่างมานี่แต่ปลาตองตัวเดียวครับ แม่บักใหญ่ครับ ก็หาจับเขียดก็กลับบ้านนะครับบัดนี้ รอลุ้นมื้ออื่นเช้าพุ่นล่ะครับ ซุมื้อผมใส่ถิ่มบ่ได้มายามก็ยังได้แหน่ครับ มื้อนี้เหยื่อเหลือหลายครับมาเลยมายามครับ ปลาคืนนี้ก็ได้หลายเติบอยู่ครับนี่สิบกว่าตัวอยู่แล้วครับปลาเสื่อมครับปลาดุกตัวหนึ่งครับนี่ พบกันใหม่คลิปมื้ออื่นเช้าครับนี่ สวัสดีครับผม